อืม
อันนี้ละสิสารอันอัดหวด
แล้วยังกินแลงแกงแกงหน่อไม้โอ้เพิ่นแกงแล้วเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมเออเอาบอนไปให้หมูโอ้เอาบอนไปต้มหมูท่านผู้ชมนี่มีแต่ตัวงามไก่ลาดก็มีไก่ง่วงก็มีเป็ดก็มีเนาะ
หาไปตลอดอยู่ดอก
เขางามเลยบ่เขาจ้ะอยู่ยังมาเขาเขาสีเขาสานวะเออไปสีมาสบายดีท่านผู้ชมมาอยู่กับช่องพง Channel มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งวิถีชีวิตชาวบ้านเนาะอยู่บ้านคูนคำเมืองคูนคำแขวงคำม่วนอ่าเขาเฮ็ดหยังแด่เนาะแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะเก็บเฮ็ดหยังโอ้ไปย่ำ
ฮะ
เลี้ยงงัวบ่โอ้เอางัวมาแลงเหรอ
เออ
โอ้
มามาบ่ทันครบ
เออกำลัง โอ้ตอนนี้เพิ่นกำลังตอมงัวเนาะกำลังปองงัวเข้ามาแลงนี่เป็นตอนค่ำแล้วอันนี้ว่าของงัวจ้ะ
อืม
โอ้มีงัวจักตัว
นี่แหละ เอ้ยงัวข้อยยังสามตัว
โอ้สามสี่ตัว
งัวจันเพ็งสอง
เออ
งัวอีไก่ตัวหนึ่งรวมหมดหกตัว
หกตัวเนาะโอ้ได้คอกงัวเพิ่นเนาะท่านผู้ชมในมุ้งข้างในเนาะยามฝนเนาะมันหนาวดังไฟบ่
เออ ดังไฟ
ดังไฟให้มาแต่ละมื้อโอ้แต่ละมื้อเพิ่นดังไฟเลยท่านผู้ชมดังไฟอูดหินอูดยุงเนาะบ่ให้มียุงมีหินมารบกวนมาวิถีชีวิตชาวบ้านโอ้กกพร้าวสูงเนาะโอ้เป็นมาบ้านเก่าแก่นี่เรือนมุงใหม่หายากเลยเนาะมีเหล้าเขาท่านผู้ชมมีเหล้าเขาเบิดแต่ละเรือนเนาะย่างเลาะบ้านท่านผู้ชมพาย่างเลาะอันนี้เป็นหอมหนึ่งของบ้านคูนคำเมืองคูนคำแขวงคำม่วนนี่หัวเพิ่นนะโอ้เอาหัวใหม่เฮ็ดหายากเลยนี่มันฟืนเนาะบนเอาฟืนไว้เลยยามฝนมาเพิ่นมุงข้างในเนาะไว้ดังไว้ดังไฟแต่ละเรือนมีเบิดเนาะฟืนนี่ตะกี้แต่ก่อนแฮ่งหลายในสวนครัวเพิ่นเนาะชาวบ้านโอ้ปลูกผักใส่นี่เนาะ <laughs> ปลูกผักใส่กระซ้ำเลยเนาะผักบัวปลูกมีแต่กล้วยปลูกกล้วยปลูกอ้อยเป็นหัวเป็นสวนเป็ดไก่ท่านผู้ชมบ้านเมืองเฮาหลายมีเป็ดมีไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่โอ้พุ่นเป็ดงอยอยู่หลังคาโอ้งอยอยู่หลังคาก็มีท่านผู้ชม โอ้มะพร้าวเป็นหลายขนาดนี่อยู่ดีก็มีเป็ดงอยอยู่หลังคา งอยอยู่หลังคาเฮือนนะ ท่านผู้ชม นี่เพิ่นมีสวนครัวท่านผู้ชมเก็บมะเขืออยู่ในสวนนี่เลยเนาะ ปลูกเองกินเอง โอ้มะเขือสุกหลายเนาะสุกเลยเนาะเนาะเหลืองบ่ได้
เก็บไปแล้ว
เก็บไปเฮ็ดหยัง
ยัง
โอ้ไปย่ำ ย่ำใส่หยัง ย่ำใส่
ยังเป็น
ย่ำใส่ปีบ่เออเอามะเขือนี่ไปย่ำใส่ปีท่านผู้ชม แซ่บเด้ มะเขือคืนมะเขือหยัง
มะเขือขึ้นจังนะ
อืมมะเขือคืนก็มีเนาะ อันนี้เฮ็ดสวนครัวท่านผู้ชม มีครบเบิดมะแขมมะเขือ อืมผักนางอาหารมีขิงข่าก็มีเนาะแต่ละเฮือนจะมีสวนครัวของไผของมันเนาะ ก็เลย เวลานี่บ่ได้ซื้อเนาะบ่ได้ซื้อเลยหา เก็บกินเลยนำสวนครัวโอ้มื้อนี้ฟ้าครึ้มไหมล่ะ คือฝนสิตกเนาะ อันนี้วิถีชีวิตชีวิตวิถีชีวิตชาวบ้านเฮาเนาะ อยู่กันแบบหากินด้วยธรรมชาติโอ้ได้หลายเนาะ อืมโอ้โห ใส่กระตาไปเรียบร้อย อืม อืม โอ้เพิ่นอยู่รอหยังนี่มาเนาะ อืมอยู่ยังมา เขา เขาสีเขาสารวะ เออไปสีมา
บอก
เออโอ้ซื้อหลายปอเออบ่เฮ็ดเหล้าวะ
บ่เจ้าถิ่นนั้นหนึ่งทำ
เอออันหนึงปอห้ำอันหนึงปอ ปอข้าวสารเออ โอ้ไก่ง่วงท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โหสิตอดคนได้นี่ กุ๊ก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  โอ้ไก่ลายเนาะ ไก่ลายไก่ลาย เป็นเกลือไก่ท่านผู้ชม ไก่เพิ่นหลายขนาดเลย เออเอาข้าวเกลือข้าวสารเนาะ อืมโอ้ โอ้มีแต่ตัวงาม ไก่ลาดก็มีไก่ง่วงก็มีเป็ดก็มีเนาะ มีเบิดเลยตัวนี้งามขนาดเลย ตัวนี้มันครึ่งอยู่ <laughs> เฮ็ดหยังกินนึ่งข้าววะ ไปเบิ่งเพิ่นนึ่งข้าวกันท่านผู้ชม นี่โอ้ผู้ที่พอเพิ่นนึ่งข้าว <laughs> กำลังนึ่งข้าว เออ โอ้มวยใส่มวยใหม่เนาะ
อันนี้ละสิสาร
อืม
อันนี้ละสิสารอันอัดหวด
สานอัดหวดเออ สานเองเลยเนาะ อืม สานอันนั้นอัดหวดท่านผู้ชม บ่อัดมวยเนาะกลอันก็ห้องกลมวยบ่ อืม
บ่เอ็ดอันอัดนี่
อืมนี่กำลังนึ่งข้าวอยู่แบบโบราณเนาะ สมัยก่อนนี่ใช้ฟืนนี่แหละนี่นี่หายากเลย
เออ
ท่านผู้ชม ใช้ฟืนดังไฟนึ่งข้าวอืม บ่ได้ไปนอนนาเนาะมื้อเนาะ
เออ
อืม
ไปหลานมา มื้ออื่นนี่เลย
เออ
หาไปตลอดอยู่ดอก
ข้าวงามเลยบ่ข้าวจ้ะ ข้าวเขียวแล้วบ่
เกี่ยวละบ่ทันได้
เนาะไปตอนนั้นไปตอนนั้นเราก็
บ่ทันได้ใส่ปุ๋ย
เราก็ดำใหม่เนาะไปตอนนั้นเนาะ นี่ก็สิเขียวแล้ว
บ่ทันได้ใส่
อืมมันดำนาแล้วเพิ่นก็นั่งสำบายสูบยาอยู่ <laughs> เขาก็สิเขียวงามนี่ อันนี้วิถีชีวิตชาวบ้านเราเนาะ ชาวบ้านคูนคำเมืองคูนคำ แขวงคำม่วน อยู่กินแบบธรรมชาติ แล้วยังกินแลง แกงแกงหน่อไม้โอ้เพิ่นแกงแล้วเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม เออแกงหน่อไม้ <laughs> อายทวนๆอยู่ท่านผู้ชม นี่กำลังอายทวนๆอยู่ เขากำลังนึ่งเนาะนึ่งร้อนๆ กินแลงอ่ะคักเลยท่านผู้ชมโอ้หอย เอามาให้ใส่
<laughs> หอยขี้แบยังบ่ทันแกงเก็บมาแต่ทุ่งพุ่นว่า
เออหอยนี่เพิ่นแช่น้ำไว้เนาะแช่ไว้จัก สองสาม คืนพู้นเนาะ
อันนั้นค่อยค่อยแซ่บ่ฮอดบ่หลายคืน
จึงแกง อืม ว่า
แซ่บุดเดียวล้างบุดเดียวล้างสามสี่เทื่อล้างแล้วเด้
เออ เออ
น้ำเสือเลยเด้บัดนี้
เออเป็นหอยขมเกินเนาะ แกงกินแซ่บแกงหน่อไม้แกงหอย
อันนี้ลาทีว่าหอยกัดก้นหั่นนะกัดในมันละจุหั่นนะ
อืม อืมโอ้คักหลายคักหลาย อยู่กันแบบพอเพียงท่านผู้ชมเด้บนตากเครื่องเพิ่นท่านผู้ชม ยามฝนนี่แต่ตากเครื่องไว้นี่เลยเนาะ บนตากเครื่อง ห้าวตากเครื่อง
แกนคูนให้ผู้หญิงเคี่ยวหมาก
โอ้แกนคูนเคี่ยวหมาก
เออ
โอ้ เคี่ยวใส่กับหมากกับผู้ฮะ
เออ
เออ
หมากมีผู้
อืม
มีปูนครบจริงอย่างผู้หญิงเคี่ยวละ
เออ เออแกนคูนนั้นเป็นดอกเหลืองๆหั่นวะ
เออโดนเหลืองๆเลย
โอ้เคี่ยวเป็นเนาะ
มันแต่เฮือนเอาชุบอันนาเอาแจดนั่นดิ
เออ เออเออ เนี่ยท่านผู้ชมเพิ่นถากแกนคูน ไว้เคี่ยวหมาก <laughs> ไว้ให้เมียเพิ่นเคี่ยวหมาก
ผู้หญิงมาเคี่ยวหมาก
เออๆยังมีคนเคี่ยวหมากอยู่เนาะ
เออมี
เออ
เขียนนี่มีเมียเฮาแล้วกับปลาท้องจันแล้วกับแม่ดองอ่ะ
เออมี สองสาม คนเท่านั้นเนาะ
เออสองสามคนนั่นแหละเขียน
อืม บ่จะมีเด้คนเคี่ยวหมากเดี๋ยวนี้
เออ
<laughs> อันนี้วิถีชีวิตชาวบ้านนะเนาะ โอ้เพิ่นหอบอิหยังมาเนาะมึงไปถามเพิ่นก่อนเด้อ หอบอิหยังมา เฮา เออหอบบอนไปให้หมู โอ้เอาบอนไปต้มหมูท่านผู้ชมนี่ไปต้มให้หมู เห็นปีปลูกเองวะ ปีตัวเองวะ
แม่นแหละ
เออโอ้เฮือนครัวเพิ่นก็งามพุ่นนะ มุงแตะใหม่นี่ลายลายสองลายสาม บ่จะมีเด้นี่ อันนี้อีกมุมหนึ่งเนาะอยู่บ้านคูนคำเฮา ซอยหนึ่ง เดี๋ยวยามฝนเพิ่นก็ตากเครื่องไว้นี่นี่ ส่วนนี้ก็ยามฝนละ ฝนครึ้มหมดแล้ว นี่สวนครัวนะท่านผู้ชมนี่ ปลูกเครื่องไว้ครบเบิดหั้นเนาะเบิ่งไปซ่อมมันก่อน เออเดี๋ยวมีผักบัว ผักบัวก็มี ข่ามีขิงส่วนหลาย เป็ดเกลือไก่วะยามแลง เกลืออะไรวะเป็ดไก่ อือวิธีชนบทบ้านเฮาเนาะ หาเบิ่งยากเด้ยามนี้ อืม <laughs> ฟืนเพิ่นเด้อยู่กองตารางเอาไว้ดังยามนี้